กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพบกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามาซอยจุ๊จ้า ผักกับผักสด น้ำจิ้มรสเด็ดนะจ้า มาจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้า กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพบกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel <laughs> สวัสดีแล้ว มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเอื้องจะพามาซอยจุ๊สายโหดอีกแล้วจ้า ชิ้นยาวๆใหญ่ๆเลยจ้า พี่น้องจ้า กับน้ำจิ้มรสเด็ด สาวเอื้องคั่วใหม่ๆหอมๆกับข้าวคั่วพี่น้องจ้า บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว ถ้าคนเคยกินมันก็สิอยากเนาะจ้า แต่มื้อใดนึกอยากสาวเอื้องจั่งสิจัดเด้อจ้า แล้วก็ตามคำขอเด้อจ้า ตามคำขอ FC ขอมานะจ้า <laughs> สาวเอื้องก็อยากพร้อมเนาะจ้า ก่อนอื่นสาวเอื้องก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวเอื้องนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวเอื้องทำคลิปหน้าต่อไปเด้อจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มาจวดๆกับสาวเอื้องเลยจ้า กินน้ำองุ่นก่อนนะคะ <laughs> คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใหญ่ๆยาวๆสายโหด สายโหดมาเด้อจ้า จวดๆจ้า คำแรกแหกหมาน รวยๆเฮงๆปังๆ คลิปปังๆ <laughs> สไตล์สาวเอื้องคือเก่าแหละจ้า พี่น้องจ้า โอ้ ลืมบอกครับ ผักเคียงๆสาวเอื้องมีหลายคักจ้า กินไปนำบอกไปนำเนาะจ้าว่าผักอิหยัง <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้า จิ้มโลด สาวเอื้องบ่รู้ว่าเนื้อมันหยาบหรือเปล่าก็บ่รู้เด้อจ้า บ่หยาบจ้ะพี่น้อง เนื้อพลอย เนื้อพลอยดีดี ผักอันนี้แซ่บๆเด้อจ้ะ กินกับซอยจุ๊แล้วก็มีหมากถั่ว มีผักมะระขม มีอัน ผักอิหยังเนาะ อันคล้ายๆอันผักชีล้อมบ้านเฮา แล้วก็มีผักหอม มีลูกโดด ของสาวเอื้อง เผ็ดเด้อนี่จ้า Top 10 on the world pepper มีสะระแหน่จ้ะ มีหมากแตงอยู่ข้างๆ สายโหดสายจวด มาจ้าพี่น้องจ้า แจ่วแซ่บๆ สาวเอื้องเฮ็ดมื้อนี้ สาวยังบ่ทันหลับพี่น้อง มันเนื้อพันผัก เนื้อพันผักเบิ่งกันนะ พันเลยพี่น้อง ขมๆ สูตรสาวเอื้องแซ่บ ใส่ใบมะกรูดนำจ้า แจ่วสาวเอื้อง มาจ้าพี่น้อง สาวเอื้องก็กราบขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบเด้อจ้า พี่น้องจ้า ผักสะระแหน่อวบๆ เอามาเกือบโลครึ่งพี่น้อง เดี๋ยวว่าสาวเอื้องบ่เช็ดปาก <laughs> แซ่บ นึกอยากจั่งกินเด้อจ้า สาวเอื้อง โอ้ ว่าสิพันผัก คำยาวๆ เลยพี่น้อง มาแม่แกะให้มาลูกมา มา หม่ามี้ปอกให้มา ลูกสาวอยากกินนี่ กล้วย มากินกล้วย น้ำจิ้มเผ็ดแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง หัว แจ่วตำเอง ข้าวคั่วตำเองจ้าพี่น้องจ้า หอมๆ เกือบโลครึ่งเลยนี่พี่น้องจ๋า หั่นมาหมดเลย ผักหอม ว่าลืมหยัง ลืมอัน ลืมหอมแขกกับกระเทียม <laughs> แบบลูกเต๋าพี่น้อง เชิงเนี่ย อวบๆ เนื้อสดๆ แดงๆ เลยพี่น้องจ๋า ขอโทษผู้บ่กินดิบเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ลูกโดด อยากกินเนื้อติดมันลองเบิ่ง มันหรืออัน <laughs> หยังก็บ่รู้ เดี๋ยวสาวเอื้องสิลองเบิ่ง เห็นแต่เขาเจ้ากิน แจ่ว <laughs> ยำขาดบ่เนาะค่ะ ยำบ่ขาด กลืนลึกกลืนเลิศ <laughs> บักแตงสาวเอื้อง โลกว่าพี่น้องจ๋า บ่ได้สิตั๋วสาวเอื้อง เพราะว่าครึ่งโลกับครึ่งโล นี่เอามาโลกว่าจ้ะ โล 200 ขีด แซ่บๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ สายโหด แล้วเนี่ย อันนี้บ่คือกันเลยจ้ะ คนละสายพันธุ์ แต่ว่าอันนี้สะระแหน่ต่างประเทศ นี่น่าจะสะระแหน่คล้ายๆ บ้านเฮา สาวเอื้องยังบ่ทันเคยลองอยู่ <laughs> ลองเหมือนกันนะ เขาเจ้าว่ากลิ่นมันจะฉุนกว่าสะระแหน่บ้านเฮา แต่ว่าสาวเอื้องชิมไปใบหนึ่ง มันบ่สู้สะระแหน่บ้านเฮาบ่ได้พี่น้องจ๋า สายโหดสายจวดมาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า กลิ่นอ่อนกว่า จั่งซี้ล่ะเนาะ ก็จะว่าอย่าเชื่อคำ <laughs> บางคน บ่แม่นนะจ้า สาวเอื้องขอโทษขออภัยจ้า บางท่านเพิ่นก็อาจจะ แต่ว่าสาวเอื้องว่าผักสะแหน่บ้านเฮามันกลิ่นหอม กลิ่นแรงมากกว่านะคะ แรงแบบอร่อยนะคะ แบบแซ่บกับเนื้อจุ กับผักอันนี้เข้ากัน ตอนหนาๆ ยาวๆ เลยพี่น้อง ดีนะเนื้อพลอย มื้อนี้บ่เจอแจ็คพอต <laughs> คุย เปื้อนเสื้อข่อย จิ้ม ครับ นี่หั่นแบบลูกเต๋าลองเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า อันใดมันสิแซ่บกว่ากัน ผมก็หลุดแล้ว สายโหดสายจวดมากินนำกันเด้อจ้า พี่น้องจ๋า น้ำจิ้มเผ็ด ตำมุ่นๆ แล้วก็ตำโคโลเคเล หมากพริก ทั้งข้าวคั่ว หอมๆ พี่น้อง โอ้ย ข้าวเหนียวบ่มีฮองท้องจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ข้าวเหนียวหมด เอมิลี่ <laughs> ปึกสึกแต่ผม ลูก มาใกล้แม่มา ไปเล่นนู่นไปลูกไป หาเอลิชาไป ลูกสาวฝาแฝดขี้ดื้อคักพี่น้องจ้า โอ้ย เผ็ด น้ำจิ้มเผ็ดคักพี่น้องเอ้ย คั่วเอง โอ้ ลืมเผ็ดอันนี้ เผ็ดลูกโดด คำใหญ่ๆ ยาวๆ หั่นสั้นๆ มันจั่งใดบุ สาวเอื้อง <laughs> มักกินแบบนี้แหมจ้า มักไผมักมันเด้อ Thank you. ไปหาเอลิเชียไปลูกไป โลกว่าพี่น้อง สมอยาก กินแล้วสิติดใจเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> สินึกอยากเองแม่จ้า ถ้าผู้ใดอะเคยกิน หั่นแบบลูกเต๋า ป๊าด เนื้อโลหนึ่ง โลกว่า สุดยอด หาตอนน้อยๆ กันพี่น้อง มันมีเอ็น ผักชีลาว เริ่มเผ็ดละ สะระแหน่กะใหญ่ๆ อวบๆ เลยพี่น้อง ผักสะระแหน่ เคี้ยวขาดบ่น้อข่อย มันหนาโพดพี่น้อง แซ่บคัก กินแบบบ่ฟ้าวเด้อมื้อนี้จ้า <laughs> โอ๊ะ ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวเอื้องนำแน่จ้า เนื้อโลกว่า อิ่มแล้วจ้า <laughs> บ๊ายบายนะจ้า พ้อกันคลิปหน้านะคะ กราบขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกไลค์ทุกวิวนะคะ